วันที่หกประกาศรายชื่อผู้ที่จะเข้าไป อัดคลิป วันที่หกถึงแปด หกถึงแปดนี่ ก็ดำเนินการเตรียมการอัดคลิป ต่อไปวันที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบเก้า ก็ดำเนินการอัดคลิปนะครับนี่คือสิ่งที่จะดำเนินการเราจะคัดเลือกคนที่อัดคลิปอีก กลุ่มสาระละหนึ่งคน กลุ่มสาระละหนึ่งคน เพื่อเอาไปนำเสนอผลงานที่ส่วนกลางซึ่งไม่ไม่แน่ใจว่าส่วนกลางนี่อาจจะเป็นรัฐสภาหรือที่กระทรวงเนี่ยแจ้งให้ทราบทีคนนั้นเนี่ยเมื่ออัดคลิปเสร็จปุ๊บเลือกเขาเรียก best of the best the best ต่างๆนั่นนะไปนำเสนอที่ส่วนกลางแล้วก็จะได้รับไงโล่ จากกระทรวงศึกษาธิการอีกหนึ่งโล่สำหรับคนที่เป็นเลิศของในแต่ละกลุ่มสาระนี่คือเป็นตัวกระบวนการนะครับแล้วก็ ของภาคภาคกลางใช่ภาคของภาคกลางคณิตศาสตร์ภาคกลางหนึ่งคนวิทยาศาสตร์ภาคกลางทุกกลุ่มสาระกลุ่มละหนึ่งคนโดยดูจากคลิปที่เราอัดมาก็จะเลือกดูจากนวัตกรรมที่อัดมาที่ที่เลือกมาจะเลือกจากสามร้อยก็จะเหลือประมาณแปดคนเพื่อไปนำเสนอที่ส่วนกลางซึ่งเราวางแผนที่จะมีการนำเสนอผลงานทั้ง สิบ จังหวัดภาคกลางยี่สิบเก้าโรงเรียนเนี่ยในช่วงในช่วงของ วันที่หนึ่งถึงห้า หนึ่งถึงสิบห้ากยเนี่ยเดี๋ยวจะจะมีการระบุรายละเอียดทีว่าเราจะมีการแสดงผลงานของทั้งยี่สิบเก้าโรงเรียนในสิบ จังหวัดภาคกลางเนี่ยในช่วงเวลาไหนแต่นี่คือบอกกว้างๆคือช่วงหนึ่งถึงสิบห้ากยนะครับนี่คือนี่คือไทม์ไลน์ที่เราจะเกิดขึ้น ก่อนที่จะสิ้นปีงบประมาณนะครับ ซึ่งต่อจากนี้ไปจะเป็นสู่เข้าสู่ระยะปลายน้ำคือรายงานผลการดำเนินการของเราแล้วก็นำเสนอผลไปสู่สาธารณชน
สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับผมครูชวลิตธนโกสัยนะครับครูกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษาโรงเรียนสระบุรีวิทยาคมนะครับ วันนี้นะครับจะมา นำเสนอกลวิธีในการสอนนะครับนวัตกรรมฝ่าเท้าก้าวกระโดดหรรษานะครับก็คือพูดง่ายๆคือ เกี่ยวเนื่องกับการเรียนพละศึกษานะครับในวิชา พละศึกษา ห้า นะครับ เกี่ยวกับกีฬาบาสเกตบอลนะครับ ในการทำประตูขณะเคลื่อนที่หรือการ layup ที่มาของนวัตกรรมชิ้นนี้นะครับพูดง่ายๆเลยนะครับว่ามีจุดเริ่มต้นนะครับ ก็คือปัญหานะครับที่นักเรียนสนใจกันส่วนใหญ่แล้วเนี่ยแนวในการเรียนในการแก้ไขปัญหาในการก้าวให้ถูกจังหวะของนักเรียนนะครับ ในการฝึกปฏิบัติ การทำ ประตูขณะเคลื่อนที่แบบ layup นะครับ เพื่อให้นะครับวิธีการ ถูกต้องถูกวิธีและก็สามารถที่จะไปต่อยอดในการเล่นบาสเกตบอลในอนาคตของเขาได้นะครับทำไมต้องใช้นะครับกระบวนการ จี แพท ไฟว์ Step เป็นขั้นตอนในการพัฒนานะครับ คือพูดง่ายๆคือการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ เชิงรุกเป็นกลวิธีนะครับ ที่สำคัญในกระบวนการเรียนรู้ จี แพท ไฟว์ Step ได้ทำงานร่วมกันเป็นทีม สอง นะครับ วัตถุประสงค์เนี่ยเพื่อแก้ไขปัญหาของเด็กนะครับ ที่ก้าวผิดจังหวะที่ทำทักษะนี้ไม่ได้นะครับ โดยเฉพาะการ layup หรือการทำประตูขณะเคลื่อนที่ สาม ก็คือวัตถุประสงค์คือต้องการให้เขารู้จักกระบวนการ จี แพท ไฟว์ Step นะครับ ได้ทำงานร่วมกันเป็นทีม ได้ มีการพูดคุยกัน มีการทำงานร่วมกันเป็นกลุ่มๆ แล้วก็ตกผลึกออกมาเป็นนวัตกรรมตัวนี้นะครับ เพื่อช่วยในการเรียนการสอนวิชาพละศึกษา ห้า นะครับ คือวิชาการเรียนของ กีฬาบาสเกตบอลครับ สื่อและอุปกรณ์ที่ใช้นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ทุกโรงเรียนมีเหมือนกันหมดเลยนะครับ แต่ว่าแล้วแต่บางโรงเรียนแต่ของผมเนี่ยหนึ่งนะครับ สนามบาสเกตบอล สอง ลูกบาสเกตบอล นะครับ สามนะครับ ก็เป็นห่วงวงกลมนะครับ อาจจะเป็นห่วงที่เกิดจากพลาสติกหรืออะไรก็ได้ สี่นะครับ เป็นกรวยหรือว่าเป็นอุปกรณ์อย่างอื่นเพื่อกำหนดในการก้าว ห้านะครับ ที่จะมาใช้นะครับ โดยยึดหลัก ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ก็คือนำยางรถยนต์เก่าๆเนี่ยนะครับยางรถสิบล้อเนี่ยนะครับ มาใช้ในการทำเป็นสื่ออุปกรณ์นวัตกรรมนี้ หก ก็คือเป็นสีที่เอามาตกแต่ง นะครับ อุปกรณ์ครับ
จึงตรัสว่าโอโอเวลาปานชะนี้เอ่ย จะมีดึกดื่น จวน จะสิ้นคืนค่อนรุ่งไปเสียแล้ว สวัสดีครับ กระผมนายพานุพงษ์ตันสุข ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนสมุทรสาครวิทยาลัย จังหวัดสมุทรสาครครับ วันนี้จะนำเสนอกลวิธีการสอนนวัตกรรม การท่องบทอาขยานในรูปแบบทำนองที่สร้างสรรค์ จากเรื่องมหาเวสสันดรชาดกกันมัสสี สำหรับเรื่องนี้นะครับนักเรียนมองว่าการท่องจำบทอาขยานเนี่ยเป็นทำนองที่แบบเดิมๆไม่สร้างสรรค์ รวมไปถึงมองไม่เห็นคุณค่าถึงประโยชน์ในการท่องจำอาขยาน ดังนั้นนวัตกรรมนี้นะครับจึงเป็นตัวช่วยที่พัฒนาให้นักเรียนนะครับได้เห็นถึงคุณค่ามองเห็นถึงประโยชน์ และสร้างสรรค์ถึงทำนองในการท่องจำบทอาขยานครับ ซึ่งการท่องจำบทอาขยานในรูปแบบทำนองที่สร้างสรรค์นี้ นักเรียนจะสามารถท่องจำได้โดยการสร้างสรรค์ทำนองที่ตามความถนัดและตามความสนใจของนักเรียนเอง ซึ่งนักเรียนจะสังเกตได้จากสภาพแวดล้อมภายนอก หรือประสบการณ์จริง โดยมีครูคอยให้คำแนะนำและคอยเป็นที่ปรึกษาให้กับนักเรียนครับ จึงตรัสว่าเจ้าดวง มนทาทองทั้งคู่ของแม่เอ๋ย หรือว่าเจ้า ทิ้งขว้าง วางจิต ไปเกิดอื่นเหมือนแม่ฝัน เมื่อคืน เมื่อคืนนี้แล้วแล สำหรับการจัดการเรียนรู้นะครับโดยผ่านกระบวนการ จี แพท ไฟว์ Step นะครับมีวัตถุประสงค์อยู่ สาม ข้อด้วยกันนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับนักเรียนท่องบทอาขยานได้อย่างถูกต้องครับ ข้อที่สองนักเรียนสร้างสรรค์ทำนองในการท่องบทอาขยานตามความถนัดและความสนใจ และสามารถเผยแพร่เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับผู้ที่สนใจต่อได้ครับ ข้อที่สามนะครับนักเรียนมีทักษะกระบวนการคิดการแก้ปัญหาและความคิดสร้างสรรค์ครับ
จึงตรัสว่าโอ้โอ๋เวลาป่านฉะนี้เอยจะมิดึกดื่นจนจะสิ้นคืน ค่อนรุ่งไปเสียแล้วหรือกระไรไม่รู้เลย
พระพายรำเพย พัดมาลีเลื้อยอยู่เฉียด อกแม่นี้ให้อ่อน หิวสุดละห้อย ทั้งดาวเดือนก็เคลื่อนคล้อยลงลับไม้
สุดที่แม่จะติดตามเจ้าไปในยามนี้ ฝูงลิงข้างหมาชะนีที่นอนหลับ ก็กลิ้งกลับเกลือกตัวอยู่ยั้วเยี้ย
ช้างนกหบก็งัวเงียเหงาเงียบทุกรวงรัง แต่แม่เที่ยวเซซังเสาะแสวงทุกแห่งห้องหิมเวศ หิม